สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและน้องๆ ห้องทานตะวัน เรามาพบกันในสัปดาห์ที่แปด หน่วยขยับกายสบายชีวีค่ะ มีเนื้อหาง่ายๆดังนี้นะคะ หนึ่ง ประโยชน์ของการพักผ่อน การพักผ่อนมีสองทางค่ะ คือทางร่างกายและทางจิตใจ ทางร่างกายคือการนอน ทางจิตใจคือการฟังเพลง การอ่านหนังสือ หรือการนั่งสมาธินั่นเอง สอง ประโยชน์ของการออกกำลังกาย จะทำให้น้องๆมีพลัง ทำให้ร่างกายแจ่มใส แข็งแรงเหมาะสมตามวัยค่ะ สาม ประเภทของการออกกำลังกาย เช่น การปั่นจักรยาน การเตะบอล การว่ายน้ำ สี่ การปฏิบัติตนในการออกกำลังกาย เราจะต้องเลือกสถานที่และแต่งกายให้เหมาะสม ห้า การเล่นเครื่องเล่นสนาม ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยในการเล่นของเล่นนะคะ และรู้จักวิธีการเล่นอย่างถูกต้องด้วยค่ะ ถ้าน้องๆมีเพื่อนไปเล่นกันหลายๆคน น้องๆจะต้องรู้จักการรอคอย รู้จักการแบ่งปัน ไม่แกล้งกันในขณะเล่นของเล่นนะคะ ค่ะ เนื้อหาก็มีสั้นๆ ง่ายๆดังนี้ แล้วคุณครูก็จะมีเพลงในการออกกำลังกาย ให้น้องๆมาฟังพร้อมๆกัน ขยับร่างกายไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ
ออกกำลังกายออกกำลังกัน ออกกำลังกันรับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกายออกกำลังกัน รับแสงมหัศจรรย์กันนะกับกระต่ายว่องไว เก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำหนึ่งเก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำสองเก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำสาม เก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำสี่เก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำห้าเก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำหก เก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำเจ็ด เก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำแปด พวกเราแค่คล่องว่องไว
ค่ะ เด็กๆฟังเพลงจบแล้ว รู้สึกยังไงกันบ้างคะ ได้ขยับร่างกายไปพร้อมกันไหม เหนื่อยกันหรือยังคะ ถ้าเหนื่อยแล้ว วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ แต่ก่อนจากกัน คุณครูมีการบ้านให้เด็กๆด้วยนะคะ ต้องขอรบกวนผู้ปกครองทุกๆท่าน ช่วยถ่ายภาพการออกกำลังกายของเด็กๆ ที่อยู่ที่บ้าน คนละ หนึ่งถึงสอง ภาพ ส่งมาทางไลน์กลุ่มห้องทานตะวันด้วยนะคะ วันนี้ครูต้องลาไปก่อน ขอให้ผู้ปกครองและเด็กๆ ดูแลสุขภาพร่างกาย ล้างมือบ่อยๆ หลีกเลี่ยงไปในพื้นที่เสี่ยงนะคะ สวัสดีค่ะ